สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเอาสลับมื้อนี้นะครับผมเพื่อนเนาะเฮากาสิมาพ้อกันในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเอามื้อนี้กาวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่4นะครับมิถุนายนนะครับผมเนาะ2565นะครับเพื่อนๆเนาะในมื้อนี้นะครับผม เฮาสิมาเบิ่งเลขหลักร้อยนะครับผมหลังจากที่เฮากะเอาหลักสิบให้เพื่อนๆไปนะครับผมจับรวมกันเลยเก้าสูตรเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมสิมาเบิ่งเลขหลักร้อยนะครับผมในเลขหลักร้อยของเฮานั้นโอ้ยเดินดีขนาดนะครับเพื่อนๆงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมได้2โตเท่านั้นนะครับผมได้1กับ2นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่เลข1ก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผมเต็มๆเลยเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เฮาสีมาตามต่อนะครับผมในสูตรนี้นะครับผมเนาะ เส้นทางการเดินของเขานั้นเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกรานะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วก็เลข สูตรนี้นะครับมันเป็นเลข2สูตรนะครับเป็นเลข2สูตรชนกันนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมในงวดแต่ละที่ผ่านๆมานั่นนะครับผมมันก็ชนกันแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ไม่ชนกันเนาะไม่ได้ชนกันไปจักโตกับมี2โตกับมี3โตกับมีนะครับเพื่อนเนาะบางงวดกับ3โตจังงวดนี้นะครับผมส้น3โตนะครับผมเนาะในงวดนี้นะครับได้328นี่นะครับงวดต่อมาเลขออก308เลข3เขาลักร้อยนะครับผมงวดต่อมานี่นะครับผมชนกันไปที่3โตนะครับ365นี่นะครับชน365เนาะเลขออกไปที่597นะครับเลข5ตัวนี้เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผมแล้วก็งวดต่อมางวดนี้ส้นหลายเด้นะครับชน4โตเลยนะครับผม9251นี่นะครับผมเนาะเลขออกไปที่905นะครับเลข9ตัวนี้ก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผมเนาะแล้วกะงวดต่อมานี่ชน2 3ตัวนี่หน่อยจักหน่อยเนาะชนไปที่3ตัวนะครับผมก็คือ281นะครับผมเนาะเลขงวดต่อมาเลขออก867นะเลข8เข้าไปที่หลักร้อยนะครับงวดนี้ชนกันไปที่3ตัว689เนาะเลขออก618เลข6เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเพื่อนเนาะแล้วก็งวดนี้ชน4ตัวนะครับผมหลายจักหน่อยก็คือได้8915นี่นะครับผมเลขออกไปที่919นี่เนาะนะครับเลข9เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเพื่อนแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผมได้3โตนะครับก็คือ906นะครับเลขออกไปที่642เลข6เขาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเนาะ นะครับผมงวดต่อมานี้ นะครับมันก็สิได้ไปที่5โตเลยนะครับงวดนี้ได้หลายนะครับผมได้หลายเนาะเพราะว่าเฮากะบ่ท่านมีสูตรตัดนะครับบ่ท่านมีตัวมาตัดเนาะมันก็หลายนะครับผมได้5โตเลยนะครับผมชนกันไปที่5ตัว78015นี่นะครับผม5โตเลยเลขออกไปที่012นะครับเลข0ตัวนี้เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับก็คืองวดล่าสุดนี่นะครับผมงวดล่าสุดนี้นะครับงวดวันที่1มิถุนายนที่ออกไป ใหม่ๆนี่นะครับงวดล่าสุดนี่เนาะได้ชนไปที่3ตัวนะครับในเลข2สูตรนี่นะครับผมได้เลขสูตรละ6โตคนเด้นะครับได้สูตรที่1กับ6โตสูตรที่2นี่ก็6โตเนาะนะครับผมแล้วก็ ได้ไปที่127นะครับผม127ชนกัน3ตัว127เลขออกไปที่196นะครับ196เนาะเลข1ตัวนี้เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมในงวดนี้เนาะเฮาสีมาเฮ็ดไปพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะครับผมว่ามันสิได้เป็นตัวได้นะครับเพื่อนๆเนาะไปพร้อมๆกันเลยเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเพิ่นกะเบิ่งซอยนะครับว่าตัวใดมันผิดมันถูกบวกไปแบบใดแบบใดผิดหรือถูกนะครับผมซอยกันเบิ่งนะครับเพื่อนนี่นะครับผมในสูตรที่1นั่นนะครับมันก็เรียกว่าหลายตัวนะครับเนาะให้ออกมาตำแหน่งใหม่เนาะก็คือหลัก10ครั้งที่4หลักหน่วยครั้งที่4 2ตัวนี้บวกกันเลยเนาะนี่ครับหลักหน่วยกับหลัก10ครั้งที่4บวกกันเลยนะครับก็คือ5กับ2เนี่ยนะครับผมมาเลยนะครับผมเนาะ5กับ2เนาะ5กับ2นะครับ แล้วบ้านที่นี่สูตรที่2นะครับผมสูตรที่2นี่ก็บ่หลายนะครับเลข3ตำแหน่งนี่เนาะก็คือหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3 1ครั้งก็บวกกันเลยนะครับเข้ากระเทียว6บวก6นี่ก็เป็น2เลยนะครับมัน2เทียนะ6 6เป็น2เอา2เลยนะครับ2 2แล้วก็1นะครับแล้วก็1นะก็สิได้2 1 1นะครับผมเนาะ สิได้ไปที่2สูตรที่2เนาะ1 1นะครับเปลี่ยนเนาะ นี่นะครับผมมาบวกกันเลยบาด สูตรที่1นี่นะครับผมมันก็เดินแต้มไปนะครับเดินแต้มไปทีละแต้มนะครับผมได้เลข6ตัวตัวสุดท้ายบวก4เนาะเข้าไปบวกกันไปเลยนะครับ5บวก2เป็น7นะครับผมเข้าสิไปเลยนะครับ7นะครับผมแล้วก็ไปทีละแต้มนะครับผม7แล้วก็8 9นะครับผมแล้วก็0แล้วก็1ตัวสุดท้ายนี่บวก4นะครับผมบวก4บวก4 1บวก4มันก็สิเป็น5นะครับผม1บวก4เป็น5เนาะนี่ครับมันก็สิได้ไป7 8 9 0 1 5ในสูตรที่1นะครับผมแล้วก็สูตรที่2นะครับสำหรับสูตรที่2เนี่ยเขาก็บวกกันไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เดินแต้มไปอย่างละเทียละ3แต้ม6ตัวคือกันนะครับผมเนาะแล้วบานเขาบวกกันไปเลยนะครับ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4ได้4ได้ตัวนี้เนาะได้4นะครับผมตัวนี้ได้4นะครับ4แล้วก็ไปอีก3นะ4อีก3เป็น7นะครับผม7ไปอีก3มันก็เป็น7ไปอีก3เป็น0นะครับ0ไปอีก3มันก็เป็น3นะครับผม นะครับ3ไปอีก3มันก็เป็น6นะครับผม6ไปอีก3มันก็เป็น9เพราะว่ามันไปเทละ3เนาะนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับผมเลขอยู่นี่นะครับเฮาสิเห็นเลขว่ามันสิชนกันไปอยู่ที่นะครับผม หลายตัวอยู่เด้เนาะมันสิชนกันหลายตัวอยู่เด้มานับเบิ่งเนาะมันสิเลขตัวเนาะ เลข7มีบ่เลข7มีนะครับผมตัวใดมีเฮาสิวงไว้เนาะเลข7นะครับผมเลข8มีหรือไม่นะครับผมเลข8บ่มีนะครับผมเลข8บ่มีเนาะเลข9มีหรือไม่นะครับผมนี่เลข7มีแล้วเนาะเลข9มีนะครับนี่ตัวนี้เนาะเลข9นะครับผมเลข0มีหรือไม่เลข0มีนะครับผมเลข0นะครับเลข1มีหรือไม่บ่มีเลข5มีหรือไม่บ่มีมันสิได้เลขไปที่3โตนะครับเพื่อนๆก็คือ790บาท7 790เย้ยบานเพื่อนๆเอ้ยยุงกองร้อยแล้วเจ้าบานที่เนี้ย เฮ้ย บ่ว่าตั้งแต่หลักร้อยแล้ว มันจะออกอยู่นี่เลยนี่790สวยงามเด้เลขงามที่นี่ โอ้ยเลขงามขนาดเลยมักแล้วมักแล้วมักแล้วนะครับเพื่อนมักแล้ว เว้ยบ่ค่าหยังนะครับผมบาฟ้าไว้กับบ่อยู่เพื่อนๆเอ้ย นี่หลักร้อยนี่นะครับผมมันสวยงามแม่งนี่เลขซุ่มนี่มาทำไมบ่ศูนย์กับเก้านี่แล้วบ่เก้ากับเจ็ดนี่สองสามตัวนี่มาแท้ๆนี่ หลักร้อยเอาสามตัวนี่นะครับเพื่อนๆได้ไปที่790สเดนะครับเพื่อนเนาะ790 790เราบานที่นี่เฮาสิมาเขียนไว้เนาะหลักร้อยเนาะเฮาได้เขียนไว้มองร่วมใส่กับอัน2ตัวบนนี่ไหมครับเนาะนี่เฮาสิเขียนร่วมใส่ไว้กับตัวนี้เนาะ นี่เขียนใส่ร่วมกันไว้โลดเพราะว่ามันได้เอาจับมาใส่กันอยู่เนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะจับมาใส่กันรวมกันไว้นี่เลยเนาะ นะครับผมนี่นะครับผมหน้าจอเขามันก็น้อยเนาะ คันนี้ย่นลงเอียมันก็สิตัวหนังสือก็สิน้อยลงไปอีกบัดนี้ ว้ายมันก็เหลียวบ่เห็นเนาะนะครับผมเพราะว่า FC ของเฮานั่นนะครับผม ว้ายไม่อยากพากนะครับผมเพื่อนๆใส่แว่นตาสองสั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ FC เฮาใส่แว่นตาสองสั้นข่อยตาลายแล้วสั่นว่าเจ้าจะจับสมุดดูหลายข่อยตาลายว่าซั่น <laughs> นะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนว่าเพื่อนตาลายเพื่อนวิ่นนะครับผม ข่อยวิ่นนะครับสั่นข่อยวิ่นเลขเจ้าแล้วว่าสั่นว่าเฮ้ยสั่งว่าเนาะมันก็ไวเด้นะปั๊บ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 มันก็เป็นตาตาลายคือว่าล่ะวะ <laughs> นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมเฮาสิจับซ่าๆนะอย่างไรมันก็สิประกอบกันครับอันกล้องของเฮานั้นนะครับกล้องของเฮาเป็นยับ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 เนาะกล้องของเฮามันเป็นไงบุ อัปเดตใหม่มันบ่ลื่นไหลคือเก่านะครับผมเอาได้ตัวไหนเราหันลืมเรา เว้ยลืมเราบานอันนี้เด้นี่เด้เบิ่งอยู่นี่ก็ได้เนาะเบิ่งอยู่นี่ก็ได้นี่790นะครับเพื่อนนี่790เนาะเอามาเขียนใส่นี่เลยหลักร้อยของเรานะครับ790เปอร์เซ็นต์มา790สวยงามตามท้องไร่นะครับเพื่อนๆหรือ สวยงามตามท้องลายนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับผมได้ออกมาแล้วไป790 บาททีนี้นะครับเพื่อน เฮาสิมาเบิ่งสูตรเด็ดของเฮาอีกสูตรหนึ่งนะครับผม สูตรเด็ดของเฮาอีกสูตรหนึ่งเนาะ นี่นะครับผมสูตรเด็ดของเฮาอีกสูตรหนึ่ง มันสิมีอีกอยู่สูตรหนึ่งใดนะครับเพื่อนเดี๋ยวเฮาสิเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้เพื่อนเบิ่งเนาะ ในอีกสูตรหนึ่งก็คือเลขสูตรที่3ของเฮาเป็นสูตรเก่านะครับผมสูตรเก่าสูตรที่3เนาะเป็นสูตรที่3สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่ามันก็รุดๆเขาเฮาก็เลยพักไว้นะครับผมเฮาพักไว้แต่เฮาก็แนมอยู่แต่เฮาพักไว้นะครับเฮาสิเอาไปได้มันก็รุด <laughs> สิเอาไปได้ก็รุดโอ้ยจะไปเป็นแนวใดนะเลขก็ได้เนาะนะครับผมเพื่อนเนาะบานที่นี่นี่นะสูตรที่3นี่นะครับเดินมาแบบนี้เลยตั้งแต่กันยาปีกายนี่นะครับผมนี่นะครับฮอดเดือนกุมภานี่นะครับกุมภามกรานี่นะครับมาประเดิมปีใหม่ก็รุดเลยนะครับผมแล้วบานนี้กุมภาจังเดินเข้ามาอีกเนาะนี่เดือนกุมภาเดินเข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆแล้วบานนี้ก็เดือนกุมภาก็เดินเข้ามาเดือนกุมภาเดินเข้ามา นะครับเดือนมีนาเดินเข้ามาเดือนเมษาเดินมีนาเดินเข้ามาเมษาหลุดเด้นะครับแล้วก็เมษาแล้วก็เข้ามาพฤษภาเข้ามาแล้วนี่นะครับผมเนาะนี่นะครับงวด3งวดล่าสุดนี่นะครับเลข6ตัวเพื่อกัน3งวดล่าสุดเลข6เข้าไปที่หลักร้อยอันนี้ก็เลข0เข้าไปที่หลักร้อยออก012เนาะงวดล่าสุดนี่นะครับผมเลข1เข้าไปที่หลักร้อยออก196นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมได้ไปที่147036นะครับ147036นะครับเพื่อนๆ147036ถ้าเอามาใส่กับตัวนี้นะครับผมเอามาใส่กับหลักร้อยสูตรที่เฮาชนนี่นะครับผม147036เนาะมันเป็นเลขทีละ3แต้มเพื่อกันนะครับ147036นี่นะครับผม ถ้าเฮาเอามาเขียนใส่ตัวเทียบใส่ตัวนี้เนาะ147036นี่นะครับผมนี่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเฮามาเขียนเทียบใส่นี่ก็ได้147036นะครับผมเขียนใส่ตัวนี้เลย147 1 4 7 0 3 6นะครับผม147036เลข6ตัวเท่ากันนะครับผม เอ็ดเลข6ตัวเท่ากันตัวนี้นะครับผม036นะครับแล้วมันสิคือกันไปอยู่ที่เลข7กับเลข6นะครับผม เลข7กับเลข6นี่เลข7กับเลข6เอ้ยเลข7กับเลข6ที่เลข7กับเลข0โอ้ยกูละเงินสมองในบ้าน นี่นะครับผมจะคือกันไปที่เลข7เนาะนี่เลข7กับเลข0นะครับผม นี่ครับผม2ตัวนี่เนาะ นี่นะครับมันจะคือกันไป2ตัวนี่ กล้องของเฮานี่ครับพยายามเบิ่งเอาเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่นะครับผมมันจะเบิบบาบเบิบบาบเบิบบาบเนาะนี่นะครับมันสิไปที่7กับ0แล้วบาทที่นี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาเบิ่งเลขสูตรดับของเฮาสูตรดับของเฮาเดินดีได้นะครับผมจะสุเว้าเด้เดินดีเด้ยังพอรู้นักเทียนี่นะครับผมตั้งแต่ เฮาให้เบิ่งแต่ปีใหม่แต่ว่าเฮาย้อนขึ้นไปตั้งแต่ปีกายเด้แต่ปีกายนี่แต่เมษาปีกายนี่นะครับผมยังพอหลุดอยู่นี่เลขหลักร้อยตัวนี้นะครับผมเลขหลักร้อยตัวนี้ บ่หันหลุดงวดบางหันว่ามันสิหลุดมันก็บ่หลุดเนาะมันเดินมาหลายงวดแห้งแล้วนะครับนี่นะครับผมเลขดับ15สูตรนะครับผมเลขดับ15สูตรของเฮานี่นะครับผมนี่เลยนะครับผมดับ15สูตรนี่นะครับผม15สูตรนี่เลขอยู่นี่มีแต่เลขดับทั้งนั้นนะครับผมนี่นะครับเลขที่เลี้ยงไล่ซ่าอยู่นี่ที่ทำเฮ็ดออกมาแล้วนี่เป็นเลขดับทั้งนั้นนะครับผมเลขดับทั้งนั้นได้นี่บ่มานะครับผมนี่นะเฮามาเลี้ยงไว้นี่เนาะตัวใดที่มันดับเฮามาเลี้ยงไว้นี่นะครับผมดับไปถึง8ตัวนะครับ0 1 2 4 5 7 8 9นี่นะครับเหลือเลข2ตัวคือ3กับ6นี่นะครับเหลือเลข2ตัวคือ3กับ6นะครับผมงวดต่อมาเลข308เลข3ตัวนี้เขาลักร้อยนะครับผมงวดต่อมาคือกันนี่นะครับดับไปถึง7ตัวนะครับผมดับไปถึง7ตัวตัวที่เหลือก็คือ2 5 6งวดต่อมาเลขออกไปที่5 9 7นี่ครับเลข5ตัวนี้เขาลักร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลักร้อยของเราเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่คือกันนะครับผมดับไปทั้งหมด9ตัวเบ้ยดับคักดับเนี่ยนี่นะครับดับเอาอยู่นะครับผม9ตัวนี่นะครับดับไปถึง9ตัวเหลือเลขตัวเดียวคือเลข9นะครับโคโลเลยนะครับผมเรียกว่านี่แล้วงวดต่อมาเลขออก 05%เลข5ตัวนี้เขาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานี่ดับไปถึง7ตัวเหลือ6 7 8เลข8เหลือเลข8ตัวนี้เขาหลักร้อยออก8 6 7งวดต่อมาออก8 6 7เนาะเลข8เข้าหลักร้อยบนนะครับเพื่อนแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับดับไปหน่อยยักน้อยนะครับดับไป6ตัวนะครับดับ6ตัวเหลือ4ตัวนะครับก็เหลือ5 6 7 9นี่นะครับผมคุณงวดต่อมาเลขออก6 1 8เลข6ตัวนี้เขาหลักร้อยนะครับงวดต่อมานี่ก็ดับไหลอยู่นะครับดับ8ตัวนะครับดับถึง8ตัวนะครับเหลือเลข2ตัวคือ5กับ9นะครับงวดต่อมาเลขออก9 1 9นะครับเลข9ตัวนี้เขาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆมันเป็นแนวนี้นะครับแล้วก็งวดนี้นะครับผมดับไปถึง7ตัวนะครับผมในงวดนี้เนาะ16 เมษายนดับไปถึง6ตัวเลขเหลือที่168นะครับผมเหลือตัวนี้นะครับแล้วก็เลขออกไปที่642เลข6ตัวนี้เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับผมงวดนี้ดับหลายนะครับผม2พฤษภานี่ดับเยอะเลยนะครับผมดับไปถึง8ตัวนะครับผมเหลือเลข2ตัวคือ0กับ3นะครับแล้วก็เลขออกไปที่0 1 2เลข0ตัวนี้เข้าหลักร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดนี้นะครับผมงวดล่าสุดนี่ละออกไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับผมนี่งวดล่าสุดนี่1มิถุนายนนี่นะครับดับไปถึง8ตัวนะครับผมดับไปถึง8ตัวก็เหลือเลข1กับ2นะครับเฮาฟันให้เพื่อนๆไป1กับ2นะครับ2ตัวนี้ละนะครับแล้วงวดเลข2มาเลขนะครับผมงวดล่าสุดเลขออกไปที่196เนาะเลข1ตัวนี้เขาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดนี่นะครับผมเพื่อนๆเฮาเสียเบิ่งงวดนี่งวดวันที่นะครับผม16 มิถุนายนสเด2565 วาซานนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเลขที่เลี้ยงลายใส่อยู่นี่ก็คือเลขดับนะครับผมดับสนิทสิทธิ์ใส่หน้านะครับผมนี่มาแบบนี้เลยนับแล้วนะครับผมเฮาจะให้เพื่อนๆเบิ่งซะก่อนนะครับผมนี่เฮาเทียบมาแบบนี้นะครับแล้วบานที่นี่เลขอยู่นี่นะครับผมเลขอยู่นี่ทั้งหมดสุโตนี่15สูตรนี่นะครับมีแต่เลขที่ไม่มาทั้งนั้นนะครับผมเอามาร่วมกันแล้วเลขซ้ำกันมันหลายนะครับผมจะเลข5เลข5เลข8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 เลข5เลขมันซ้ำกันหลายนะครับ15สูตรนี้เอามาเรียงเรียบร้อยแล้วมีเลขทั้งหมด5 6ตัวนะครับผมมีเลข6ตัวเนาะนะครับดับไปทั้งหมด6ตัวคือ1 3 4 5 7 8เหลือนะครับเลขที่เหลือก็คือเหลือ4ตัวนะครับคือ0269นะครับผม0269นี่นะครับผม0269ตัวที่เหลือไม่นับนะครับผม0269เฮาเสียมาเขียนเทียบสนีเนาะนะครับผม0269หลักร้อยนะครับผม0269นะครับผม0269นะครับผมนี่นะครับผมบานทีนี้นะครับผมเลขอย่างไรก็ดีนะครับผมเลข7อยู่นี่บ่มีนะครับผมเลข7อยู่นี่ไม่มีนะครับเลข7ที่ดับนะครับผมเลข9มีนะครับผมเลข0มีเพราะฉะนั้นนะครับผมเพื่อนเลขที่มันชนกันอยู่ที่ทั้ง3ตัวมันก็สิมีเลข0นะครับผมไปที่เลข0เลยนะครับเพื่อนๆไปที่เลข0เลยนะ0นะครับผม หลักร้อยบนนะครับผม คือเลขศูนย์นะครับผมเลขศูนย์ได้นี่ มันเป็นวงกลมเนี่ยเลขศูนย์แต่ปกติขันเขียนเลขนี่นะครับผมเนาะ เขาเขียนเลขเขาสิบ่เขียนแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นวงกลมนี่เขาเรียกว่าวงกลมนะครับผมแต่ว่าขันเขียนเป็นตัวเลขต้องเขียนเป็นวงรีจักหน่อยมันถึงเป็นตัวเลขเนาะนี่นะครับวิธีการเขียนให้เข้าใจนะครับผมถ้าเขียนให้เข้าใจมันจะเขียนเป็นแบบนี้เนาะถ้าเขียนตัวเลขนะครับผมมันจะเขียนเป็นแบบนี้ถ้าเลขศูนย์จะเขียนแบบนี้ นี่นะครับถ้าเลขศูนย์จะเขียนแบบนี้ นะครับผมนี่แต่ว่าสันถาวงกลมมันจะเขียนแบบนี้ นี่นะครับถ้าแบบนี้มองเบิงเป็นวงกลมนะครับผมเนาะแต่คันแบบนี้เหลียวเบิงเป็นเลขศูนย์นะครับผม แต่ว่าคันแบบนี้เหลียวเบิงไม่ใช่เลขศูนย์นะครับความหมายคือมันเป็นวงกลมตัวนี้ว่าซั่นวงอะไรไว้หรือเปล่าว่าซั่นว่านี่นะครับผมความหมายของการเขียนมันก็มีเด้นะครับคันเขียนแบบนี้เอาเลขศูนย์ว่าซั่นว่าคันเขียนแบบนี้เอาวงกลมตัวนี้ว่าซั่น มัน บอกคือกันเนี่ยเลขศูนย์กับวงกลมบ่คือกันนะครับที่เขาเขียนเมื่อกี้นี่คล้ายๆวงกลมนะครับเพราะเขาเน้นเกินไปนะครับเพื่อนๆต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบดินี่นะครับผมนี่เลขศูนย์เด้อนะครับ <laughs> เลขศูนย์นะครับแต่มันบ่แม่นเลขศูนย์ลักษณะของมันบ่แม่นเลขศูนย์มันเป็นวงกลมเนาะนะครับเดี๋ยวเขาได้แก้ใหม่นะครับแก้ใหม่เพราะว่าตัวหนังสือไม่ตรงประกอบนะครับผมไม่ตรงจุดประสงค์เขาได้เขียนตัวแก้ตัวเลขใหม่เนาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะแก้ตัวเลขใหม่เพื่อความชัดเจนนะครับผมก็คือเลขศูนย์นะครับผม นี่จังแม่นเลขศูนย์นะครับเพื่อนเนาะนี่มันจังแม่นเลขศูนย์นะครับนี่คือเลขศูนย์ นะครับผมนี่คือเลขศูนย์เอา นะครับนี่คือเลขศูนย์นะครับผมเข้าหายไปที่เลขศูนย์ในหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยไปเลขศูนย์แล้วบานตัวร่องนะครับผมตัวร่องที่มันส้น2ตัวก็คือมีตัวนี้สูตรนี่ส้น7นะครับผมตัวนี้ส้น7แล้วก็ตัวนี้ส้น9นะครับผมตัวนี้ส้น9 9 2ตัวนี้นะครับเนาะเฮาก็สิให้เป็นตัวรองไปที่ตัวนี้คือเก่านะครับผมแต่ตัวรองที่บ่ติดดับก็คือเก้านะครับผมรองไปที่9นะครับผม แล้วก็7นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเลขมันที่ส้นกันไปอยู่นี่นะครับผมเลข6ตัวนี้นะครับผมมันบ่ส้นสูตรหลักนะครับผมมันบ่ส้นสูตรหลักแต่ว่าเลข9ส้นสูตรหลักเลข7ส้นสูตรหลักนะครับผมเลข6ตัวนี้มาชนกันนี่เฮาสิบ่เอานะครับผมเฮาแต่ว่าที่สำคัญแน่ๆก็คือเลข0ชนกันไปถึง3สูตรนะครับผมให้ไปที่เลข0นะครับเพื่อนเนาะให้ไปที่เลข0นี่นะครับผมเลข0นะครับหลักร้อยบนคือเลข0นะครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วเลขของเฮามาแล้วนะครับเพื่อนเนาะได้ไปที่เลข0นะครับ เด่นไปที่เลข0เลย นะครับผมเลข0นะครับผมเนาะ นี่นะครับแล้วบานที่นี่หลักสิบของเฮานี่ก็ไปที่5กับ7นะครับ นะไปที่5กับ7แล้วก็หลักหน่วยตัวนี้นะครับไปที่เลข3นะครับผมไปที่เลข3เนาะมันก็จะเป็น0 7 3 0 5 3นะครับผมมันจะเป็นไปแบบนี้เอาอย่างไรก็ดีนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังคอยมาเบิ่งหลักหน่วยอีกก็ได้นะครับผมเพราะว่าหลักสิบนั่นนะครับผมเฮาจับ 9สูตรให้เพื่อนๆนั่นนะครับผมจับ9สูตรให้เพื่อนๆนั้นนะครับสำหรับหลัก10นั่นนะครับมันก็ได้ไปที่เลข7นะครับเพื่อนเนาะได้ไปที่เลข7ในงวดนี้นะครับนี่นะครับผมเนาะ นี่นะครับสูตรหลัก10 9สูตรนี่นะครับผมได้ไปที่เลข7นะครับ7นะครับรอง4รอง5เอา4กับ5 7กับ5มันก็ตรงตัวนี้นี่7กับ5มันตรงตัวนี้เลย7กับ5เนาะนี่นะครับผมมันตรงตัวนี้แล้วนี่7กับ5รอง7รอง5เด่น7รอง5เอานี่นะครับเด่น7รอง5เนาะนี่นะครับหลักสำหรับหลัก10ของเฮานะครับผม เด่น7นะครับผม เด่น7รอง5เนาะนี่นะครับผมกสิไปตัวนี้เลย073นะครับเพื่อนเอานะครับผมจะมาเบิ่งหลักหน่วยอีกนะครับผมหลักร้อยของเฮาเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับผมค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ097เด่นไปที่เลข0นะครับเพื่อนๆเด่นไปที่เลข0เลยสำหรับหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอ็กซ์ไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับเดี๋ยวเฮาจังคลิปต่อไปเฮาจังค่อยมาเบิ่งอันใดกะจังว่ากันนะครับเอาเพื่อนๆสิเบิ่งอันใดกะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มากะได้เนาะเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าสิให้ วิเคราะห์อันใดก่อนนะครับผมจะเป็นหลักเลขล่างหรือสิเป็นเลขบนจะเป็นหลักหน่วยบนหรือจะเป็นหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างเอากะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมเนาะแล้วแต่เพื่อนๆสิ เสนอมานะครับผมเพื่อนๆให้เพื่อนๆเสนอมาเพื่อนสิอยากได้ตัวใดเพราะว่าเพื่อนสิได้ไปหาจับ หาเบิ้งสลากลอตเตอรี่ไว้ตาเนิ่นๆนะครับผมก็อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้เนาะเอาเพื่อนๆก็จังใดก็จังคอยแจ้งเข้ามานะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับผมเพื่อนๆอยู่ดีไม่แห้งแก้มแหลงตองมือสุขุสุขคนนะครับผมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาอยู่ในศีลจิตในธรรมนะครับผมเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้อื่นและตัวเองนะครับเพื่อนๆทุกอย่างเหลือมันสิดีเองนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาบ่มีความผิดเราก็รู้สึกว่าสบายใจเนาะนะครับผมเพื่อนๆเนาะสุขกายสุขใจนะครับผมสุขใจนะครับผมมันมีความสุขหลายก็สุขกายนะครับผมสุขตะกายใจบ่สุขมันก็มีความห่อนความห้นนะครับผมบ่สำบายกายบ่สำบายใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบั่นทอนสุขภาพอย่างมากนะครับเพื่อนๆเนาะสุขภาพจิตนี่เป็นสิ่งสำคัญถ้าจิตใจเบิกบานอยู่ในสถานที่ใดก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้จังซี่เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจังว่ากันนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมสินพันวาลาทงไวๆเมียฮินิจากเด้อนะครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับ